บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายมารุตแสนสุข ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตะเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุนะขหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอะยัมพทันตาธัมมสวนกาโลอะยัมพทันตาธัมมสวนกาโลอะยัมพทัน ตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิ ติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยธาปินามะพละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวเนตานิขเหตวาอินทิยานิรคันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาดุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะสิโลกมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันนีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตาโอทาตะมะนะสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะกัมมะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมุนุสานัทัสนัง อปเปเกสัตตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะ มัทธสุงอปเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาอุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยาคาภุมากัปปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง คุมพิโลราชาเคโกเวปุลสะนิเวสนังพุยโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาเคโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมาทิสังราชาทัตตลัตโทปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตลัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตถละมานาอัทังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเคนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจะกินมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวันมะนะมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตเตสติติจะปหาราทุนมุจีสหสตัญจะผลิปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชยวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลากาวะสูนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐคูสหภูเทวาจลมะขิสิกาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมา นามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหะอนุลาอาคูเวคานัสสะสหะโอทาตะไคหาปามโอคาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปนนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสภาคสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพามาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกวสวัติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะถะปันธะถะราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตตะโคจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจสลังกตวานเพละวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต มาลเสนังอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอัตตปะกัมมลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเคหิปะกัมมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรามาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินทินทีชยชย คะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุละคันถกชยชยคัจฉคนณตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารี ปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกราชลัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยรักขเสสุรภุชเตชาชยชยพัมเมนทะคะนาชยชยราชาธิราชศาสตร์ชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโรหรินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะ เวนะเตโยจะ กุเวโรวะรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชย ราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะสะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาธัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อยังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังสัมมจารีสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตเถปทาคิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพ สัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรธายุตตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาปัจ จุปัทวาเตสัง นิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเตชะวะเน อนากะปินทิกัสสะอาราเมตัตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติทันพะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตนีกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมม นิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัน อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิเลียง อสังกุปปังตังวิทธามนุภลูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกขเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอ อธิคตาทีฆายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยะอะญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสาปิสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชชยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามิ สามตินางสมิชันตุโว บทสวดหลวงบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัจจานวกาจะภิกขโวสาลามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโคอัฏฐายจะหิตายจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตระจังนิจังรักขันติพุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ